สวัสดีครับ วันนี้ก็ มีเรื่องสมปิเนาะมาเล่าให้ฟังสัพเพเหระตามเช่นเคยเนาะก็ มันเป็นสิ่งที่ทุกคนน่ะ หลีกเลี่ยงไม่ได้ มันเป็นสิ่งที่ของคู่กัน นะครับผมมันมีสิ่งที่ มีชอบแล้วก็ไม่ชอบ มีรักแล้วก็ไม่รัก มีนินทากับไม่นินทา <laughs> ประมาณนั้น มันเป็นสิ่งที่มันมาคู่กัน และมันก็เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจนะครับผม แบบเรียกว่าอะไรอะภาพลักษณ์ที่ดีนะครับผมก็ส่งผลให้สิ่งดีๆเข้ามานะครับผมการวางตัวนู่นนี่นั่นก็เป็นภาพลักษณ์ที่ดีนะครับผมการเข้าใจกันการ ไม่เข้าใจกัน นะครับผมมันก็เป็นสิ่งที่ มันเป็นของคู่กันอินกับหยางบวกกับลบนะครับผมมันเป็นสิ่งที่ เราหนีไม่พ้นกับการนินทาเนาะกับคนที่นินทานู่นนี่นั่นแต่เราให้มองความคิดแล้วก็ปรับเปลี่ยน ทัศนคติของเราด้วยการคิดบวกก็ คนที่เขานินทาเราคือเขายังรักเราอยู่เขาห่วงใยเรา เขา เกลียดเหรอไม่รู้สิอาจจะเกลียดแต่ว่าการเกลียดของเขาเป็นเกลียดในสิ่งที่ดี สิ่งที่ดีอย่างไรเพราะว่า ดีใจอะดีใจที่ เราเป็นส่วนหนึ่งกับเขา เขายังคิดถึงเราเขายังห่วงหาเรา นะครับผมมันจะเป็น สิ่งไหนก็ตาม มันก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะถ้าคนที่ไม่ห่วงใย เราอะไรเราอ่ะเขาจะไม่สนใจกับเรื่องพวกนี้เขาจะไม่เอาเรื่องไม่เอาตัวเราหรือบุคคลคนนั้นอ่ะมา ลกสมองมาเป็นขยะในสมอง นะครับผม ในส่วนตัวเราคิดว่ามันเป็นขยะ มันเป็นขยะในสมองถ้าเราไม่สนใจกับบุคคลคนใดบุคคลคนหนึ่งก็ไม่ต้องเอาเรื่องเขามาพูดไม่ต้องเอามาวนเวียนอยู่ในหัวคือตัดออกไปเลยนะครับผมตัดออกจากวงจรชีวิตตัดออกจากเขาเรียกว่าโซแพลนออกไปเลยนะครับผมประมาณนี้ไม่ต้องไป สนใจกับ สิ่งเหล่านั้น เนาะประมาณนั้นก็มันหนีไม่พ้นความจริงก็คือความจริงนะครับผมมันไม่มีใครที่ perfect ไป 100% แล้วมันก็ไม่มีใครที่ไม่โดนนินทาแม้แต่พระพุทธเจ้าก็ยังโดนนินทาใช่ไหมยังโดนว่าให้ร้ายฉะนั้นแล้วในโลกเนี่ยในโลกใบนี้มันเป็นนานาจิตตังเราไม่จำเป็นที่ต้องไปสนใจอะไรกับผู้คนที่ ไม่ได้ขับเคลื่อนพลังงานลบไป ขับเคลื่อนพลังงานบวกไปกับเรานะประมาณนั้นก็ ขอบคุณกับสิ่งแวดล้อมขอบคุณกับเรื่องราวที่มันผ่านเข้ามาให้เราได้มีวัคซีนที่ดีให้กำลังใจกับเราแล้วก็ทำให้เราได้ก้าวหน้าออกไปแล้วก็ทำให้เราได้รู้บุคคลนิสัยบุคคลคนนั้น